วันที่ 13 ของการบวช คือวันที่ 31 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีสาระอะไร มีสิ ทำไมจะไม่มี ใช่ไหม เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะ ยังไม่ เข้าใจ อะไรมากนัก แต่มันเป็นเรื่องที่แบบ จดไว้เพื่อหาความชัดเจนในอนาคตหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่แบบเล่าให้ฟังว่าจดอะไรไว้บ้าง ออกในแนวนี้ดีกว่านะ มันจะเป็น อย่างที่บอกว่ามันจะมีภาพแบบ ภาพ aha moment หรือปิ๊งแวบ หรือแบบชอบทำให้เราแบบ เห็นภาพแล้วคิดตาม ภาพพวกเนี้ย อย่างที่บอกว่ามันมี2 part ใช่ไหม part ที่ว่ามันถูกเก็บไว้ใน memory คือในร่างกายความทรงจำเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา แต่ว่าอีกภาพหนึ่งคือมันเป็นเรื่องใหม่ ที่ ส่งมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อะ confirm ไม่ได้ <laughs> แต่รู้แค่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดของตัวเอง ไม่ได้เกิดมาจาก memory ร่างกายของตัวเอง แต่มันถูกส่งออกมาจากข้างนอก ประมาณนั้นนะ เข้าใจตรงกันนะทุกคน <laughs> ก็คือมันเป็นภาพของประตู อาจจะเป็นเรียกได้ว่าประตูมิติ ประตู portal ประตู สู่ อิสรภาพ มันออกไปในแนวนั้นน่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ภาพมันขึ้นอยู่ใน นู่น อยู่ ใต้สุดเลย อยู่โซนใต้สุดของประเทศไทย มันขึ้นอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็เป็นตัวแบบ มันจะมีเลขกำกับอยู่ มันไม่เชิงเป็นตัวเลข มันเป็นแบบตัว อุณาโลมอะ คล้ายๆเลข9ไทยอะ อยู่ตรงประตู แล้วก็ เหมือนประมาณว่าประตูเนี้ย มันเป็นประตูของ ประตูแบบ ภาษาไทยอะ ประเทศไทยภาษาไทยอย่างเงี้ย เหมือนประตูเนี้ยใครจะเข้าออกแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจแต่มันเป็นประตูของ ประเทศไทยภาษาไทย ตัวเลขไทย อะไรอย่างนั้น แต่ในความรู้สึกของตัวเองคือแบบถ้าผ่านประตูนี้ไปคือแบบว่า เป็นอิสรภาพแล้วอะ มันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นอิสรภาพ เฮ้ยไม่เรียบร้อย อย่า ออกจากที่ บีข้าต้องไปทำรอยนูนเพิ่มอะ ไม่ได้ ในความทรงจำของตัวเองคือมันต้องเป็นรอยนูนคล้ายๆแผลเป็นน่ะ อิ่มน้ำนิดๆโอ๊ย จับ <laughs> ไปหาที่ทำเพิ่มมาทำที่ไหนดี คือแบบ นั่นแหละมันขึ้นที่นั่นขึ้นที่สุดเลยใต้สุดของ ไทยแลนด์อะ อยู่ตรงนั้นน่ะ มันขึ้นเป็นแบบนั้นนะ อันนี้ยังไม่ได้ความชัดเจนอะไรแต่ว่า มันเหมือนมันให้ข้อสอบเพื่อไปทำการบ้านอะ เราก็แบบยังไม่ได้คำตอบอะไรแล้วก็โฮไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ก่อน แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่เราอะ เหมือนในจะบอกว่าภาพนิมิตเหรอไม่กล้าพูด <laughs> แต่เอาเป็นว่ามันเป็นภาพที่แบบมันชอบขึ้นมาในหัวแล้วมันเป็นภาพใหม่ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง มันจะเป็นภาพที่แบบตัวเองอะตัวสูงใหญ่มาก สูงชนิดที่ว่าแบบ เคยเห็นภาพที่เราถ่ายลงไหมที่มันเป็นภาพเราเหยียบลูกฟุตบอลอะ เป็นลักษณะนั้นน่ะ คือ ในความรู้สึกตัวเองอะจะเห็นภาพนี้ตลอดเลยตัวเองยืนอยู่บนลูกโลก <laughs> ยืนอยู่บนโลกเลยนะทุกคนมันเป็นภาพแบบนั้นนะว่าแบบยืนอยู่บนโลกแล้วก็เหยียบ ประเทศไทยไว้ คือแบบประเทศไทยคือเท่าฝ่าเท้าอ่ะเอ้ยไม่ได้ว่าอะไรนะคือมันเป็นภาพที่มันปรากฏขึ้นอ่ะมันเป็นภาพอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นแบบนี้อันนี้เราเล่าให้ฟังเฉยๆมันอาจจะเป็นภาพในจินตนาการแต่ไม่จินตนาการหรอกมันไม่มีมูล <laughs> เข้าใจไหม คือมันเป็นภาพที่ส่งมา มันเป็นภาพที่ตัวเองแบบ ยืนอยู่บนลูกโลกแล้วก็เหยียบประเทศไทยไว้ด้วยเท้า เนี่ย เท้าขวาเราอะแล้วแผนที่ประเทศไทยอะ เท่าฝ่าเท้าตัวเองพอดีเลย เป๊ะ แบบนั้นน่ะ อันนี้เล่านะ อาจจะเป็นในเชิงของความฝันหรือมโนภาพ อันนี้ไม่รู้ ยังไม่ได้ไปค้นหาข้อมูลอะไรมากมาย อันนี้แบบจดไว้แล้วเล่าให้ฟัง เนาะ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> แล้วคราวนี้วันนี้มันเป็นวันที่เรายืนเปลี่ยนทิศ จากที่เคยยืนในทิศใต้ใช่ไหม ตอนนี้เราย้ายมายืนในทิศเหนือ แล้วเหมือนเราอยู่ ยืนอยู่บนสุดของภาคเหนือเลย ยืนแล้วหันหน้าไปทางทิศใต้อะ รู้สึกได้ว่าตัวเองอะยืนเปลี่ยนทิศแล้ว ก่อนหน้านี้เราจะยืนแบบทิศใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้ววันนี้เป็นวันที่เราแบบยืนทิศเหนือแล้วหันไปทางทิศใต้ มันเปลี่ยนทิศ มันเป็นภาพที่แบบว่ามันเปลี่ยนทิศ เราก็ไม่รู้ว่า จะต้องสื่อสารอะไรหรือจะต้องทำอะไรต่อ อันนี้เราก็ไม่รู้เราก็โฮไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> ถ้ามันถึงเวลามันอาจจะรู้ได้เองอะนะ หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ อ้าว แล้วมันก็เป็นวันที่ ทุกคน ถ้าทุกคนทำสมาธิแล้วเอาจิตไว้ที่ฝ่ามือตรงเนี้ย ทำขึ้นลง ตอนแรกเราทำเร็วมาก เหมือนมึงรีบอะไรสักอย่าง <laughs> แต่ไม่ได้นะทุกคน ทุกคนต้องเพิ่มความเกร็งของกล้ามเนื้อ เกร็งมือ แล้วก็เอาแบบให้ดึงข้อศอกให้เข้าหาตัวให้ได้ แล้วก็ทำแบบช้าๆ แล้วก็เกร็งมือ แล้วเวลายกขึ้นอ่ะ ต้องทำแบบฝ่ามือแบบนี้ด้วยนะ แบบ ชิด แบบกางออก แล้วก็ชิด แล้วก็กางออก ไม่แล้วต้องเกร็งมือด้วย ทำแบบนี้ไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆ แล้วอะไรเกิดขึ้นทุกคน คุณจะรู้สึกว่าคุณปวดที่หลังตรงเนี้ย ข้างหลัง2จุด คล้ายๆกับตรงต่อ คล้ายๆกับข้างหน้าเลย แต่มันจะเกิดขึ้นที่ด้านหลัง2จุด เหมือนปีกมันจะขยายอะ <laughs> เหมือนปีกมันจะงอกอะทุกคน เข้าใจลมไหม แบบนั้นนะ นึกถึงภาพ MV ของ BTS นะ เพลงอะไรอะ จำไม่ได้อะ ที่แบบว่าพี่วีเขาจะมีแบบ รอยปีกงอกอะ ลักษณะมันเป็นแบบนั้นเลย เวลาทำสมาธิแบบนี้ เอาจิตไปโฟกัสที่มือนะ แล้วก็เกร็ง ขึ้นลง ขึ้นลง มันจะปวดชนิดที่ว่าเหมือนจะมีอะไรงอกออกมาตรง2จุดนั้นนะ แบบนั้นเลย นึกถึงภาพพี่วีเข้าไป <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ วันนี้เหรอ วันนี้น่าจะมีแค่นี้อ่ะ แล้วก็ รู้สึก มากๆที่จักระหัวใจอะ เริ่มแบบเจ็บแบบ เหมือนมันเชื่อมกันข้างหน้ากับข้างหลังอะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า มันเจ็บ นั่นแหละ แต่ข้างหลังอะเจ็บมากวันนั้นอะจำได้ มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ นี่กำลังหา ติดกิ๊บจริงไหมวะ เย้